นี่เราอยู่ในรถ Isuzu D-Max Euro ห้า ตัวปัจจุบัน ที่ลูกค้าเข้ามาใส่กล่องนี้คือต้องต้องการอัตราเร่งในช่วงไหนบ้างครับเนี่ย
ช่วงต้นครับ ต้นมันอืดครับ เวลาขับรอบใช้งานเราอะ
อ๋อ นี่คันนี้ปรับจูนไปแล้วแรงม้าขึ้นมา ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับจากรถเดิม เนี่ยครับเดี๋ยวลองให้ลูกค้าลองกดดูครับ อ่าเนี่ยทางตรงยาวๆ
ขึ้นเร็วไหม
เนี่ย เนี่ยครับ กดปุ๊บคลิกดาวเลย นะครับอันนี้เราเหมือนเราขับขึ้นเขาครับ เนี่ยจังหวะเรากดขึ้นเขา
เออเนี่ยจังหวะเนี้ยต่างกันเยอะเลยพี่ เวลาขึ้นขึ้นเขาขึ้นสะพานเนี่ยครับ ถ้าของเดิมอะมันจะมันเหมือนมันลดหนักลากเกียร์เหมือนลากเกียร์สองขึ้นนะมันไม่เปลี่ยนสักทีอะ
อ๋อ ตอบโจทย์กับที่ที่ลูกค้าตั้งเอาไว้ไหมครับ
ใช่ตอบโจทย์เลยครับ
<laughs>